ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่หลงเข้ามารับชมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมอ่านว่าโรงซ่อมนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันเป็นโรงซ้อมนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ แล้วเรื่องนี้ผมก็ทำมาชนกับทางต้นฉบับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปหน้าก็อาจจะออกมานานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมตอนมาให้ทีหลังนะครับ ต้องขอขอบคุณทางเพจผู้แปลนะครับ ที่อนุญาตให้ผมนำมังงะมาพากย์ลงช่อง YouTube นี้ได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม แล้วถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
เชิญกลับไป ฮ่าฮ่าตลกจัง นี่นายมาดูดีนะ แต่ถ้าคิดจะขวางทางฉันแล้วก็ รอวันที่ฟ้ากลายเป็นสีเขียวก่อนละกัน ฮัมประมุขน้อยชิงสารไม่ได้เจอกันนานเนาะฉันอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้ว ไม่เกลียดกันหน่อยหรอ เถ้าแก่ฉันนี่เอง วันนี้ไม่สะดวกต้อนรับพวกคุณจริงๆ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ เอ๋ขอโทษเฉยเลย เมื่อกี้ยังทำมาใส่เราอยู่เลยไม่ใช่หรอ ประมุขน้อยชิงซานถ้าฉันเดา มีคนมาหาเรื่องหรอ เฮ้เถ้าแก่ รู้อย่างกับตายเห็น มีคนเกาหลี3 คน พวกเขาจะประลองกับคุณพ่อให้ได้ คุณพ่อได้สั่งไว้ว่า วันนี้ไม่รับแขก คนเกาหลี หรือว่าจะเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ น่าสนใจแฮะ มาหาเรื่องกันชัดๆเลย อีกฝ่ายใหญ่มากหรอ ถึงขนาดทำให้ประมุขต้องทำตามใจ เป็นสาวก3 คนของปรมาจารย์เทควันโด ปากจุนแท ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้สืบทอดตัวจริง พอดังแข็งแกร่งมาก หอ ก็แค่ไอ้พวกดูกันตายชาวเกาหลี ด้วยพลังของประมุขเฉิงเว่ยไม่มีทางที่พวกมันจะรับมือไหวดอก ประมุขน้อยอย่างวนไปเลย อีกอย่าง ฉันก็เชื่อในตัวประมุขเฉิงเว่ยเขาคือยอดฝีมือแห่งเจียงโจว มีชื่อเสียงยาวนานมาหลายปีในซีหยานไม่มีใครเอาชนะเขาได้ ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน คุณพ่อหวังท่ามากเกรงว่าครั้งนี้จะไม่เหมือนที่ผ่านมา ที่สำคัญที่สุดก็คือฝ่ายนั้นให้คุณพ่อเซ็นสัญญาเป็นตาย สัญญาเป็นตาย การปรับมือเป็นเรื่องหนึ่งและการเซ็นสัญญาเป็นตายแล้วประดองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง อย่างแรกเป็นเพียงการเรียนรู้จักกันและกันจบแค่นั้นแต่อย่างหลังเป็นตายไม่ว่า พูดง่ายๆแข็งแกร่งรอดอ่อนแอตายไม่ใช่แค่การหาผู้แพ้ชนะ เจ้าคนเกาหลีพวกนั้นบ้าไปแล้วหรอเวอร์วังในขนาดนี้ หรือว่าพวกมันมั่นใจในตัวเองมาก ก็ประมาณนั้นเลย เห็นได้ชัดว่าคู่ต่อสู้เขานี้ช่างน่ากลัว แม้แต่คุณพ่อที่ไร้พ่าย ยังต้องสงวนท่าทีจนรู้สึกกังวล น่าสนใจนะ ขอเข้าไปดูหน่อยก็แล้วกัน เสี่ยวใสเข้าไปกันเถอะ วันนี้ไม่รับแขก วันนี้ไม่รับแขกจริงๆครับ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยมาใหม่ ถ้าคุยไม่รู้เรื่อง ก็อย่าหาว่าผมไม่เกรงใจ ฮ่าฮ่า ไม่เกรงใจยังไงหรอ โอ้ยใจเย็นๆกันนะครับประมุขน้อย คุณหญิงคนนี้เป็นยอดฝีมือที่ผมเชิญมา นับว่าเป็นสายเดียวกัน มีข่าวอยู่ด้วย อย่างน้อยก็เบาใจได้ ว่าประมุขเฉิงเหวยจะไม่เป็นอะไร ยอดฝีมือเท่าแก่ชัยหน้าอ่อนอย่างเขาจะไร้การได้สักแค่ไหนกันเชียว อย่าล้อผมเล่นเลย วันนี้ไม่รับแขกเชิญกลับไป หลีกไป บ้าเอ้ยหยุดนะหยุดอยู่ตรงนั้น แม่เจ้าโว้ยนั่นใช่ความเร็วของคนหรอพลังของคุณหญิงน่ากลัวจริงๆสนามฝึกซ้อม นี่ รบกวนหน่อยนะคุยกันต่อได้ตามสบาย นี่นายเป็นใครฉันสั่งแล้วไม่ใช่หรอว่าแม่ใครเข้ามานายเข้ามาได้ยังไง ฉันเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกน่าแค่ได้ยินว่ามีคนจะมาถล่มลงซ้อมก็เลยอยากมาดูอะไรสนุกสนุก หนุ่มน้อยนี่ไม่ใช่สถานที่ที่จะมาชมเรื่องสนุกเนาะชิงหยวนชิงซุยส่งแขก เดี๋ยวก่อนผมมีเรื่องจะพูด ประมุขเฉิงเหวยไม่ได้เจอกันนานช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับผมมีเพื่อนคนหนึ่งวันนี้เขามาเพื่อเยี่ยมเยียนคุณโดยเฉพาะคุณได้ผมไปได้แต่คุณไล่เขาไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา ไม่ใช่คนธรรมดาดูยังไงก็คนธรรมดาไม่ธรรมดาตรงไหนเอาเถอะในเมื่อเท่าแก่ใช้อุตส่าห์พูดแบบนี้อยากดูอะไรก็เชิญดู ฉันเซ็นสัญญาแล้วใครอยากจะลงมือก็เชิญขึ้นสนาม ผมเจียงเจ้อลูกศิษย์ของปากจุนแท ลำดับที่6วันนี้ต้องขอคำแนะนำจากคุณด้วย กำลังภายในไม่ธรรมดาเลยเชิงเหวยสวยแล้ว ศิษย์น้องเจียงเจ้อใส่เต็มพลังเลยให้คนพวกนี้ได้เห็น ถึงสิ่งที่เรียกว่าพลังที่แท้จริง เข้าใจแล้วศิษย์พี่ทั้งสองเราชมได้เลย หา เข้ามา มาสิงอีภาพอินทรี หาลูกไหมตื้นๆ โอ้โหโดนเต็มๆก็ไม่เห็นจะเก่งกาจอย่างที่ได้ยินมาเลย เตรียมตัวตายได้แล้ว แย่แล้วสิหลบเร็ว ไอเด็กน้อยไร้ชื่อเสียงยืนเพื่อมาได้ของแก หาคุยกับฉันงั้นเหรอ หาแกโง่หรือไง เชื่อไหมว่าพวกเรา อยากได้คนทดสอบพลังอยู่พอดีไม่คิดว่าพวกแกจะมาหาเรื่องกันแบบนี้ หยุดนะ จอมยุทธทั้งสองฝ่ายในระหว่างการประลองงดเว้นการท้าทาย ฮ่าฮ่าคนหัวเสีย ชอบหลบอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงงั้นหรอ ฮ่าฮ่าก็นั่นน่ะสิ พวกแกนี่มันปากดีชะมัด สุดท้ายก็แค่นี้พวกเรายังไม่ทันลงมือศิษย์น้องของเราก็เอาชนะได้ซะแล้ว หนอน่ากลัวอาจารย์อดทนไว้เอาชนะให้ได้นะครับ สมกับเป็นมนุษย์กลายพันธุ์แข็งแกร่งกันทุกคน ไล่ต้อนประมุขเฉิงเหวยได้ขนาดนี้เจ้าคนที่ชื่อว่าเจียงเจ้อเป็นมนุษย์กลายพันธุ์แน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่รู้ว่าใครจะแพ้หรือใครจะชนะ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วแน่นอนว่าคนเกาหลีชนะแน่ แย่แล้วประมุขเฉิงเหวยตกอยู่ในอันตราย อ๋อ ไม่ใช่ตกอยู่ในอันตรายดอกแต่ขาข้างหนึ่งอยู่ในนรกแล้วเอาอะไรเนาะเขาจะตายแล้วหรอ ฮ่าฮ่าต่อให้มันอยากตาย ก็ไม่ได้ง่ายๆแบบนั้นหรอกพวกเรายังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยนะศิษย์น้องเจียงเจ้อให้พวกเราขึ้นสนามบ้างสิ เฉิงเหวย ทนมือทนไม้ดีๆนี่เองสมกับเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งเมืองซีหนาน ฉันยอมใจแกแต่ต่อจากนี้ก็รอความตายได้เลย ฮ่าฮ่า ฉันก็มีชีวิตอยู่ดวงเดียวอยู่ที่ว่าพวกแกจะเอาไปได้หรือเปล่า ดีมากต้องปากเก่งแบบนี้พวกเราถึงจะสนุก แต่บอกไว้นะศิษย์น้องเจียงเจ้อเป็นลำดับที่6ใน6สาวกที่คุณพ่อมอบวิชาให้ ฮ่าฮ่า อันดับที่6อ่อนที่สุดงั้นหรอแม้แต่เจียงเจ้อที่อ่อนที่สุดอาจารย์ยังไม่สามารถต่อกรได้ แล้วจะสู้กับอีก2คนได้ยังไงแย่แล้ว คุณพ่อไม่ไหวก็ยอมแพ้เถอะครับแพ้ให้กับพวกมันไม่น่าเกลียดหรอกนะ พวกเธอไม่เข้าใจ พวกมันไม่ยอมหยุดง่ายๆหรอกนะ10 ปีก่อนฉันกับอาจารย์ของพวกมันต่อสู้กันที่ภูเขาขาว ศึกครั้งนั้นฉันใช้พลังแค่7ส่วนก็เอาชนะปากจุนแทได้ เคยมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรอมีหน้าดานี่เป็นความแค้นที่ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นสินะ แต่เทียบกับพลังของมนุษย์กลายพันธุ์ในความคิดของฉันแล้ว ยังแตกต่างกันทีเดียว ฮะใช่แล้วที่ความพ่ายแพ้เขานั้นทำให้คุณพ่ออับอายเป็นอย่างมากพอกลับไปที่เกาหลีคุณพ่อก็ฝึกฝนอย่างยากลำบาก10 ปีต่อมาในที่สุดก็สำเร็จ ดังนั้นเขาก็เลยส่งเด็กน้อยอย่างพวกแก มาดูหมิ่นฉัน แกก็พูดเกินไป ดูหมิ่นอะไรกันคุณพ่อแค่รู้สึกว่าแกในตอนนี้ไม่คู่ควรให้เขาลงมือเอง คุณพ่อของฉันเป็นปรมาจารย์เทควันโดที่ทั่วโลกให้การยอมรับ แต่แกที่มีชื่อเสียง แค่ในกระดาหัวเสีย ต่างชั้นกันขนาดนี้คุณพ่อจะมาลงมือเองเพื่ออะไร เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว แล้วทั้งสองฝ่ายตั้งก็รู้ดีปากจุงแท และลูกศิษย์ของพวกแก ก็แค่พึ่งพาต่างชาติใช้ยาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ แกมีสิทธิ์อะไร มายืนอวดดีต่อหน้าฉัน ไม่ว่าด้วยวิธีไหนเทควันโดของเกาหลี ก็ต่างชั้นจากพวกแกไปไกลอยู่ดีเป็นเรื่องจริงใช่ไหมดา ศิษย์น้องหลุยเซียนคราวนี้ตานาย ไม่ต้องอ่อมแรงลงมันอย่างรวดเร็วให้มันได้รู้ว่าวรยุทธ์เกาหลีไร้กาจแค่ไหน ได้เลยศิษย์พี่ ถ้าคนคนนี้ออกมาเฉิงเหวยคงทำได้แค่ยอมแพ้ ประมุขเฉิงเหวยเกาหลีมีสุภาษิตที่ว่าผู้ที่รู้จักจังหวะคือผู้ชนะ ฉันจะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายยอมแพ้ซะ ผู้ที่รู้จังหวะคือผู้ชนะ ไม่ใช่ของประเทศแกประเทศเดียวสักหน่อย อย่าพูดมากเข้ามาเลย ไม่ค่อยฉลาดเลยนะ คุณพ่อ เป็นยังไงบ้างครับยังไม่ตายใช่ไหม ลูกพ่อพยุงพ่อขึ้นซะ พ่อยังต่อสู้ไหว คุณพ่อเป็นขนาดนี้แล้วอยากจะสู้ไปทำไมยอมแพ้เถอะครับแม้ว่าวันนี้เราจะแพ้ก็ไม่ได้หมายความว่าในวันข้างหน้าเราจะแพ้นะครับคุณพ่อโปรดยอมแพ้เถอะ ยอมแพ้รูปผู้ชายต้าเฉิน ทำไมต้องยอมแพ้ให้กับประเทศเล็กๆคะเข้ามา ยอมแพ้เถอะไอ้แก่ไม่อย่างนั้นแกจะต้องจบชีวิตในโรงซ้อมของตัวเอง จะให้ฉันยอมแพ้ให้แกงั้นหรอฝันไปเถอะ ได้งั้นก็จัดมาสุดท้ายหัวเสีย ก็เป็นขยะไปทั้งหมดไปตายซะ จบแล้วหรอ คุณหญิงเขาเป็นถึงประมุขเชิงเวยแม้ว่าเขาจะหัวแข็งไปหน่อยแต่ที่จริงแล้วเขาก็เป็นคนดีช่วยเขาหน่อยเถอะ หอหายไปไหนแล้ว แก ตอนนี้แกยืนอยู่บนแผ่นดินหัวเซีย อย่าคิดเลยว่าฉันจะปล่อยให้พวกแกทำตัวอวดดีง่ายๆอีกอย่างสุดท้ายแล้วพวกแกมันก็แค่หนูทดลองยาของต่างชาติ มังอาจมาดูถูกคนหัวเซีย ระวังตายศพไม่สวย ศิษย์น้องกระเด็นเลยงั้นเหรอ ที่แท้นั่นก็เป็นยอดฝีมือฉันมองพลาดไป อ๋ออะไรนะเจ้าเด็กคนนั้นไม่ได้มาดูอาสนุกเฉยๆหรอและแก่ขนาดนั้น ถ้าเดี๋ยวก็เอาอยู่ฉันเดาผิดไปไกลเลยขนาดนั้นเลยเหรอมีหน้าดาเท่าแก่ใช้ถึงได้ คุณหญิงเป็นยอดฝีมือที่ผมเชิญมา ถือว่าเป็นสายเดียวกันโชคดีที่เขาช่วยเอาไว้ได้และประกันได้ว่าลวงซ้อมเฉิงเวยปลอดภัยแน่นอน ผู้ที่มีฝีมือเหนือกว่าคุณพ่อเขาแข็งแกร่งขนาดไหนกัน ขอบคุณน้องชายที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ พอดังของยาที่ปรับปรุงใหม่วิปริตจริงๆฉันในตอนนี้แม้แต่มันเดียวยังรับไว้ไม่ได้ มันจบสิ้นแล้วนะ ไม่มันยังไม่จบการเสียสละของคุณวันนี้มันไม่ได้เสียเปล่าที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของผมเอง นี่มันเรื่องระหว่างฉันกับประมุขเฉิงเวยแต่แกกลับยื่นตีนเข้ามายุ่ง นี่แกคิดว่าจะฝ่าฝืนกฎหรือไง กฎงั้นเหรอเมื่อกี้เห็นได้ชัดว่าประมุขเฉิงเวยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของแกแต่แกจะจัดการเขาจนตายให้ได้แต่ตอนนี้ยังมีหน้ามาพูดถึงกฎเอง พวกเราทำสัญญาเป็นตายจะเป็นหรือตายมันก็ยังอยู่ในกฎ แต่แกกล้าฝืนกฎสมาคมการต่อสู้เกาหลีไม่มีทางปล่อยแกแน่ ฮ่าฮ่าปากดีชะมัดนั่นมันเรื่องของแกไม่เกี่ยวอะไรกับฉันจะเข้ามารับความตายหรือจะใส่หัวไปก็แล้วแต่ เป็นไอ้เด็กไร้หัวนอนปลายเท้ากล้ามาอวดดีขนาดนี้ฉันฝึกวิชามาตั้งแต่6 ขวบแต่ตอนนี้ ฉันอายุ24 ปีประสบการณ์การทำลายสำนักต่างๆของฉัน ไปที่ไหนก็มีแต่คนปฏิบัติกับฉันด้วยความเคารพแต่แกก็ดียังไงดูหมิ่นฉันขนาดนี้และวันนี้จะเป็นวันตายของแกไอเด็กน้อยเหลือขอ พูดจบหรือยังถ้าพูดจบแล้วก็เข้ามาสักทีดวลพลังนะไม่ใช่ดวลน้ำลาย แกจะต้องชดใช้กับความโอหังของแก อย่า คุกเข่าลงซะไอเด็กเหลือขอ นั่นมันฝ่ามือมีด ฝ่ามือมีดของศิษย์น้องหลุยเซียนเชี่ยวชาญได้6 ส่วนของคุณพ่อ เมื่อไหร่ที่ฟันมือลงไป สามารถฟันขาดได้แม้กระทั่งต้นไม้ น้อยมากนะที่ศิษย์พี่ลุยเซียนจะใช้ฝ่ามือมีด ไม่คิดว่าวันนี้จะได้เห็นโชคดีชะมัด วันนี้แกจะได้ตายด้วยฝ่ามือมีดที่อาจารย์เป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมาแกควรภูมิใจนะ ตายซะ ระวัง กระจอกหน้า เป็นไปได้ยังไงนี่ฉันตาฝาดไปแล้วใช่ไหมแล้วฝ่ามือมีดด้วยมือเปล่าเนี่ยนะใช่ใช้แค่มือเดียวก็กันฝ่ามือมีดได้มันเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงเมื่อกี้แกไม่เป็นอะไรเลยงั้นหรอ เมื่อกี้มันเจ็บโคตรๆเหมือนใช้มือสับเหล็กเลย นี่นะดอที่มาไว้นักหนา ทำให้ฉันคันไม่ได้เลยด้วยซ้ำ บ้าบอทำไมเขาถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนั้นใช้นิ้วดีดเฉยๆแต่ทำให้หลุยเซียนกระเด็นไปไกลหลายสิบเมตร พลังของเจ้าหมอนี่ ปากดีแต่อ่อนแออย่างกับหนอนมาแดง มือมีดหมัดมีดอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลยดีแต่โม้ ใครจะเข้ามาอีกไหม ฉันยอมรับว่านายแข็งแกร่ง แต่อย่าดูถูกฝ่ามือมีดเทควันโด นี่คือวิชาที่คุณพ่อคิดค้นขึ้นมาอย่างยากลำบากหลายปี ฉันจะไม่ยอมให้ใครดูถูก น่าสงสารเกินไปแล้วแค่พลังฝ่ามือธรรมดา ยังต้องคิดค้นอย่างยากลำบากหลายปี ชื่อเสียงของคุณพ่อจะไม่ยอมให้ใครดูแคลน สิ่งที่ไหนพูดเมื่อกี้ ท่านไหนไปพูดที่เกาหลี นายจะโดนลุมกระทืบจนตาย ถ้าตำรวจเห็น จะต้องจับนายเข้าตารางตัดสินให้นายจำคุก ขนาดนั้นเลยเหรอน่ากลัวจัง น้องชายอาจจะไม่รู้ปากจุงแทเป็นอาจารย์เทควันโดที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่เกาหลี ลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศแม้แต่คณะรัฐมนตรีถ้าเห็นเขายังต้องเรียกเขาว่าอาจารย์ ว้าว พ่อของนายก็ใช้ได้เลยแต่เท่าที่ฉันเห็น ก็ไม่เห็นจะมีดีอะไร หุบปากเดี๋ยวนี้ไอ้เวรเอ้ย วันนี้ฉันจะสั่งสอนแก ฉันจะทำให้แกรู้ว่าไม่มีใครสามารถดูหมิ่นชื่อเสียงของคุณพ่อได้ แล้วแกจะเสียใจ กับความหวังดีของแก ว้าวใช้ได้เลยแต่ก็มีแค่นี้หรอ หน่อยแกบีบให้ฉันมาถึงจุดนี้เองนะ อย่าหวังว่าจะรอดไปได้เลย เอ๋ย เสียงดังชะมัดหูของเขาได้หนวกแน่น่าเสียดายจังอายุแค่นี้จะพิการซะแล้ว อดทนไว้นะน้องชายวันนี้ฉันติดขังนายไม่ว่าอย่างไงต่อให้ฉันตายฉันจะช่วยนายให้ได้ นี่คือวิชาสิงโตคำรามที่คุณพ่อสร้างขึ้นเป็นยังไง รู้ซึ้งถึงพลังแล้วหรือยัง คุณหญิงตั้งสติไว้ห้ามตายนะ คุณซัดเสือโหดของผมตายมาแล้วด้วยหมัดเดียวจะมาล้มให้กับของปลอมแบบนี้ไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงแข็งแกร่งมาก อึ้งไปเลยหรอเมื่อกี้ฉันก็แค่อยากเล่นกับนาย นายนี่มันจริงๆเลยนะบอกว่าวิชาสิงโตคำรามพ่อของนายเป็นคนคิดค้นขึ้นมาหรอ ในเมื่อหน้ามีอาการขนาดนี้คิดว่าตัวเองสร้างขึ้นมาก็เอาเถอะฉันจะให้นายเห็นว่าอะไรคือวิชาสิงโตคำรามที่แท้จริง นี่แกคิดจะทำอะไร วิชา สิงโตคำราม อ๋ออ๋อ อ๋อศิษย์พี่จองมายองอย่าเพิ่งตายเนาะ นี่คือพลังที่แท้จริงของเขาหรอน่ากลัวเกินไปแล้ว เสียงนั่นเพียงพอที่จะเฉียกกระชากทุกอย่างทั้งที่กังวลไปรอบทิศทางแต่กลับมุ่งโจมตีไปแค่สองคนนั้นคนอื่นไม่ได้รับผลกระทบไปด้วย นี่มันไม่ตรงกับหลักขึ้นเสียงเลย น่าทึ่งสะจนไม่รู้จะพูดยังไง ปากจองมายองใช่ไหม วิชาสิงโตคำรามของฉันนายพอใจหรือเปล่า หรือว่าจะมาแข่งกันอีกไหม ไม่เป็นไปไม่ได้ หาไอ้กระจอก เรื่องวันนี้เกี่ยวข้องกับเกียรติยศของศิลปะการต่อสู้ของประเทศเรา ทุกคนฟังให้ดีนะการประลองครั้งนี้ ลงซ้อมเชิงเว่ยชนะ สุดยอดไปเลยครับคุณหญิงนี่มันเราใจยิ่งกว่าดูหนังบูซะอีก นี่น้องชายนายคือยอดฝีมือที่แท้จริงสิงโตคำรามสั่นสะเทือนแปดทิศ ฮูเด้พวกเราชนะแล้วฮีโร่ฮีโร่ อย่าอุ้มสีทำไมต้องกระตือรือร้นกันขนาดนี้ ศิษย์พี่พวกเราจะหนีจริงๆหรอ ไม่เป็นไรแม้ว่าวันนี้เราจะแพ้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีวันหน้า เราสามารถกลับมาเอาคืนได้ รีบไปกันเถอะ ใครสั่งให้ไป นายจะเอายังไง จู่ๆพวกแกก็มาบุกบังคับให้เซ็นสัญญาตาย ข่มขู่คนอื่นโหดเหี้ยมขนาดนั้นแต่ตอนนี้ที่จะไปก็ไปมันจะได้หรอ แล้วนายจะเอายังไง คุกเข่า อะไรนะกล้าดียังไงสั่งให้เราคุกเข่าได้หรอรู้หรือเปล่าว่าพวกเราเป็นใครไม่รู้แล้วแกจะทำไม ฉันคือลูกชายของปาจุงแท้ปรมาจารย์เทควันโดที่โด่งดังที่สุดในเกาหลี แกก็สั่งให้ข้าพูดนี้คุกเข่าได้หรอ ต่อให้แกจะเป็นลูกชายเง็กเซียนฮ่องเต้ ฉันก็จะสั่งให้แกคุกเข่าอยู่ดี คุกเข่าซะ บ้าเอ้ย เป็นไปได้ยังไง แค่ประโยคเดียวของมัน โจมตีเข้าไปในจิตใจของฉัน มันเป็นใครกันแน่ ส่วนแกด่า คนที่รู้สถานการณ์ คือผู้ฉลาดตัวจริงนะ ของเกาหลี ไม่ครับ ต้าฉินครับ ถือว่าหัวไว อย่างพวกแกดอ คิดจะใช้วิชาสิงโตคำรามข่มขู่ฉัน ยังอ่อนไปนะ ใส่หัวไปซะ และจำไว้ ถ้ายังกล้ากลับมาอีก คงรู้สินะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกแก